เช้านี้นะคะเรามาพบกันที่หมู่บ้านคีรีวงศ์ สถานที่โอโซนดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ ลำน้ำป่าเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ อยากจะพามาดูวันนี้ก็คือฝูงปลาพลวง ปลาพลวงที่คีรีวงศ์ตัวที่ ยาวที่สุดเลยนะคะ และใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ หกเมตรเลยค่ะ ยาวอยู่ที่หกเมตร น้ำหนักประมาณ ห้าร้อยกิโลกรัม อ่า นี่ เป็นบรรยากาศยามเช้าค่ะ ที่ เด็กๆมาเล่นน้ำกัน แล้วก็ ครอบครัวพาบุตรหลานมาเที่ยวกันนะคะ ในบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าปลาอะไรเนาะ ปลาพวงทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ แอะแอะแอน ปลาพวงตัวที่ยาวที่สุดคือหกเมตร นี่เห็นไหมคะ แล้วมันยังกระโดดสูงด้วย น้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมครึ่งตันเท่านั้นเอง มายืนนะคะ มายืนโดดเด่นนะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ด้านหลังภูเขาด้านหน้าเป็น สายธารนะคะ น้ำตกที่ลงมา แล้วก็กลายมาเป็นแม่น้ำนะคะ แล้วค่อยๆดูบรรยากาศ วันนี้เช้านี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สายน้ำใสสะอาดค่ะ น้ำเยอะ น้ำน่าเล่นมาก เดี๋ยวเราลงไปดูต่อข้างล่างกันเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ